ไม่คาดคิดว่าจะต้องซ่อมนะครับ สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ครับพบกันในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 นะครับโดยวันนี้นะครับพบกันในช่อง Roy Sahawas ในการทำนายแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยการปรับแต่งห้องการประดับตกแต่งเพื่อรับพลังมงคลต่างๆให้ส่งเสริมดวงชะตาของเจ้าของนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวราศีสิงห์ซึ่งผมจะเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่และทำนายให้นะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 ครับก็จะทำนายว่าชาวราศีสิงห์นั้นเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดหมายหลายๆอย่างบางอย่างอาจจะมีทรัพย์สินสูญหายหรือว่าการที่ต้องซ่อมบ้านหรือต้องซ่อมสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะต้องซ่อมนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะบอกว่าในเดือนนี้นั้นเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับมีการเริ่มต้นในเรื่องของการงานสร้างงานใหญ่แล้วก็หาโอกาสดีๆช่องเวลาดีๆนะครับในการขยับขยายธุรกิจของตัวเองด้วยแม้ว่าตัวของคุณเองนั้นอาจจะยังรู้สึกไม่กล้าอาจจะยังรู้สึกถึงคำทัดทานจากคนรอบๆตัวใกล้ๆตัวที่ทำให้เรารู้สึกถึงความกังวลว่ามันจะโอเคไหมมันจะไปได้ไหมยังไงไหมอะไรเงี้ยก็เลยทำให้คุณนั้นยังชะลอเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวคุณก่อนนะครับก็อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งในการตัดสินใจคราวนี้ครับก็มาถึงว่าในเรื่องของการงานก็บอกว่าตัวของคุณนั้นจริงๆแล้วมีทางเลือกให้กับตัวเองมากพอสมควรเลยมีโอกาสในการทำเงินทำกำไรจากงานหรืออาชีพที่ตัวเองทำได้แล้วก็เงินนั้นก็เป็นช่องทางที่มาแต่คุณก็ยังกังวลเนาะว่าเงินนั้นมันจะพอหรือเปล่าจะต้องเก็บไว้ส่วนไหนจะต้องคิดเยอะกับเรื่องการเงินมากพอสมควรเพราะคุณมองว่าในการเงินนั้นมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์หลายๆอย่างมันเข้ามาพร้อมๆกันทำให้จะต้องคิดจะต้องพิจารณาในเรื่องของการเงิน นะครับคราวนี้ในเรื่องของสุขภาพครับก็จะบอกว่าช่วงนี้นั้นเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างกังวลมากพอสมควรทำให้ร่างกายรวนเลยทีเดียวนะครับกินอาหารไม่ได้มีปัญหาปวดอกแล้วก็เรื่องของลำไส้ด้วยก็ให้ระมัดระวังนะครับว่าจะเกิดปัญหากับสุขภาพของตัวเองได้ในอนาคตเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับในเรื่องของความรักก็จะบอกว่าในเดือนนี้นั้นคุณมีโอกาสกับการพบรักใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นรักที่เหมือนกับว่า จำยอม อาจจะเป็นลักษณะเหมือนเราจำเป็นจะต้องมีการติดต่อประสานงานและทำให้ยังต้องมีการติดต่อพูดคุยกันนะครับแล้วค่อยความสัมพันธ์นั้นมันก็ค่อยๆสืบเนื่องไปเรื่อยๆนะครับโดยตัวของคุณเองนั้นมองว่าจะเป็นสิ่งที่ เป็นคนที่น่ารักนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจคนอื่นในช่วงนี้เลยนะครับแล้วก็คนที่จะเข้ามานะครับก็จะเป็นคนที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงานและทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ในขณะที่คนที่มีคู่แล้วนะครับก็จะบอกว่าในช่วงนี้นั้นความรักค่อนข้างจืดชืดคุณควรที่จะเติมอะไรหวานๆให้แก่กันสักหน่อยนะครับก็คืออย่าไปโฟกัสในเรื่องของงานมากเพราะให้เกินไปนะครับก็คือพยายามเติมเล็กเติมน้อยวันละนิดวันละหน่อยทำให้รักมันกระชุ่มกระชวยขึ้นมา สำหรับเรื่องของคนอื่นหรือบุคคลที่3ก็อาจจะยังไม่ได้มีในขณะนี้แต่ว่าก็จะบอกว่าทำให้ความรักมันเบ่งบานมันเริ่มต้นขึ้นมาใหม่ทุกๆวันมันก็จะทำให้น่าอยู่แล้วก็ไม่เกิดปัญหาในอนาคตนะครับเพราะว่าในอนาคตอันใกล้ต้องบอกว่า ถ้าคุณไม่เติมความหวานให้แก่กันก็อาจจะเกิดปัญหาที่ตามมาได้ คราวนี้นะครับเรามาแนะนำในเรื่องของการจัดห้องจัดบ้านว่ายังไงดีจะทำให้มันปังมันเฮงมันรวยเดือนนี้ทางทิศใต้นะครับก็จะมีดาวโชคลาภนะครับส่งพลังมาจากทางทิศใต้ส่งพลังเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจะต้องรับพลังดีๆอันนี้เก็บไว้ที่ตัวโดยที่ทำยังไงก็คือจัดบ้านให้สวยงามจัดบ้านให้สะอาดสว่างนะครับมีแสงส่องจากทางทิศใต้เข้ามาในบ้านถ้าเกิดไม่มีทำยังไงประตูหน้าต่างไม่มีทางนั้นทำยังไงก็ใช้โคมไฟนะครับวางจากทางทิศใต้ส่องเข้ามานะครับส่องให้เป็นแสงสว่างเหมือนส่งพลังเข้ามาก็จะช่วยส่งเสริมกระตุ้นให้เกิดโชคลาภที่ดีขึ้นได้นอกจากนี้นะครับคนที่ต้องการให้การงานมีความมั่นคงก็จะแนะนำว่าทางทิศตะวันตกเป็นทิศดีของเดือนนี้เลยนะครับให้เตรียมเป็นวัสดุแวววาวเป็นโลหะเป็นทองเป็นเงินหรือพัดลมก็ได้นะครับพัดลมโลหะนะครับเป่าจากทางทิศตะวันตกให้เข้ามาสู่ตัวกลางบ้านอันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมพลังดีๆเข้ามาให้บ้านนั้นมีความเฮงความปังและมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นด้วยได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนก็จะแนะนำว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ทิศกลางบ้านมีดาวเสน่ห์ผุดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณควรจะจัดแจกันดอกไม้สดนะครับไว้ตรงกลางบ้านและให้ค่อยๆแผ่กระจายพลังงานเก็บสะสมไว้ในบ้านก็จะทำให้ตัวของคุณนั้นมีเสน่ห์น่าชื่นชมมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับสำหรับการดูดวงการจัดบ้านของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับ